อะไรยังไงเข้าทางหงส์แดง Liverpool นะ อาจจะได้แข้งเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์นี้ค่าตัวลด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้ อะไรยังไงเสียดายแท้คอนซ่าสุดเซ็งอดเทกับด้านของ Liverpool หลังทำประตูแรกได้ในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงงานนี้คนที่เจ็ดผู้ช่วยโค้ชผู้รักษาประตูเตรียมที่จะลา Liverpool ในครั้งนี้ เอาละนะที่เรามองเสียดายวิลล่าน่าจะได้มากกว่าผลเพียงแค่เสมอนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้เกิดอะไรขึ้นกับ Liverpool ว่าอาจจะได้แข้งเป้าหมายในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยค่าตัวกระหน่ำซัมเมอร์เซลถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยงานนี้นิชมาแตงนะฮะสื่อท้องถิ่นรายงานข่าวได้ว่า Liverpool ทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีลุ้นในการคว้าตัวเคฟเฟนตูรามมิดฟิลด์เป้าหมายจากด้านของนิชด้วยค่าตัวขั้นต่ำเพียงแค่ สิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้สาเหตุเนื่องมาจากทางด้านของเคฟเฟนตูรามในวัย ยี่สิบสาม ปีเหลือสัญญากับด้านของนิชอีกเพียงแค่หนึ่งปีทำให้ทีมดังของลีกเอิงฝรั่งเศสนั้นไม่มีทางเลือกและก็อาจจะตัดสินใจขายช่วงซัมเมอร์นี้แทนการเสียกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสไปแบบฟรีหากปล่อยให้หมดสัญญาในครั้งนี้ สำหรับหน้าของเคฟเฟนตูรามนั้นถือเป็นเป้าหมายของ Liverpool มาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งณเวลานั้นถูกตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาทแต่ว่าเจ้าตัวตัดสินใจอยู่กับทางนิชต่อไปอย่างไรก็ตามจากการรายงานล่าสุดระบุนะว่าหากมีการย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้คาดกันว่า Liverpool น่าจะต้องจ่ายค่าตัวเคฟเฟนตูรามเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ในครั้งนี้นั่นเองนะโดยเคฟเฟนตูรามเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับมิดฟิลด์ตัวกลางและก็ตัวริมเส้นฝั่งซ้ายฤดูกาลนี้ลงสนามทุกรายการไปทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์พาทีมรั้งอันดับที่ ห้า ในลีกเอิงการันตีโควต้ายูโรปาลีกแล้วและก็ยังมีลุ้นท็อปโฟร์ตีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอีก สอง เกมสุดท้ายในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เอาละยังไงงานนี้จาเรลคอนซ่ากองหลัง Liverpool ยอมรับว่าผิดหวังที่ทีมไม่ได้รับชัยชนะหลังพังประตูแรกในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับตนเองได้จาเรลคอนซ่ากองหลังดาวรุ่งของ Liverpool ทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายอมรับว่าผิดหวังกับทีมที่อยู่ในลึกๆนะฮะเพราะว่าเขานั้นพังประตูแรกในเกมพรีเมียร์ลีกให้ตนเองได้แต่กลับไม่สามารถจะคว้าชัยชนะได้โดยทำได้เพียงแค่เสมอแอสตันวิลล่าไป สามต่อสาม หลังทีมมาเสียประตูโดนตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมจากการที่ทางด้านของทัพหงแดงเนี่ยพลาดชัยชนะในนัดนั้นทำให้คอนซ่าเปิดเผยแต่ว่าแน่นอนว่าความเจ็บปวดมันน่าผิดหวังจริงๆผมคิดว่าเรานั้น control เกมได้เบ็ดเสร็จเป็นส่วนใหญ่ของเกมแล้วแต่เมื่อพวกเขายิงได้พวกเขาก็มีความกระหายและนั่นคือบทสรุปสุดท้ายของวันนี้วันนี้ที่ทำประตูได้ก็เป็นเพราะว่าผมกับผู้เล่น เพื่อจะให้ผมอยู่ด้านนอกมันก็แค่ต้องพยายามสัมผัสบอลให้ดีเอาเข้าตามจริงผมมองไม่เห็นเลยนะบางทีมันอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็เป็นได้แต่เมื่อผมเห็นบอลเข้าประตูไปผมนี่บอกได้เลยนะว่าขนลุกเลยบางทีผมอาจจะไม่สามารถสะท้อนเรื่องนี้ออกมาได้มากมายนักในวันนี้เพราะผมเจ็บปวดกับการที่เราเสียไปสามประตูและแน่นอนว่านี่คือสิ่งที่ต้องมาทำกันต่อไปในครั้งนี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยว่า This is Anfield สื่อที่รายงานเรื่องของ Liverpool ระบุแจ็คโรบินสันจะบอกลาตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชนายทวารของทีมหลังทำงานให้หงแดงมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด แล้วโดยแจ็คโรบินสันผู้ช่วยโค้ชผู้รักษาประตูของ Liverpool เตรียมที่จะแยกทางกับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ตามการเปิดเผยของ This is Anfield เว็บไซต์ที่รายงานข่าวเกี่ยวกับหงแดง Liverpool โดยทางด้านของโรบินสันตัดสินใจทิ้งงานกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ เข้ามาทำงานกับ Liverpool เมื่อช่วงเดือนกันยายนปี สองพันสิบแปด โดยก่อนหน้านั้นเขาเคยอยู่กับทางด้านของแมนยูและกับทางด้านของทางบรีดด้วยนะฮะ โดยเขาเองก็กับทางด้านของจอห์นอัสเทนเบิร์กเนี่ยโค้ชผู้รักษาประตู Liverpool และคาราดิโอทัฟฟาเรลก็ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดในการพัฒนาฝีมือของเหล่านายทวาร Liverpool ไม่ว่าจะเป็นอาริซงเบเกอร์ เควินเคริเฮอร์ก็ตามทีโดยทั้งนี้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามาทำงานกับ Liverpool นั้นโรบินสันก็ได้สัมผัสกับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันทีและจากนั้นเขาก็ช่วยให้ทีมได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพและก็ เอฟ เอ คัพรวมไปถึงแชมป์คาราบาวคัพสองสมัยหากข่าวนี้เป็นความจริงมันจะทำให้โรบินสันเนี่ยเป็นสตาฟโค้ชคนที่เจ็ดที่ตัดสินใจอำลา Liverpool ตามรอยเจเก้นครอปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันที่เลือกลงตำแหน่งตอนจบซีซั่นนี้และในกลุ่มทีมโค้ชด้านผู้รักษาประตูนั้นมันก็เหลือเพียงแค่ทัฟฟาเรลที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงกับอนาคตของตนเองในครั้งนี้กันดีนะ เอาละยังไงยูริติเลอมองกองกลางของแอสตันวิลล่าสุดเสียดายที่ทางด้านของสิงห์พยองทำได้เพียงแค่เสมอกับทางด้านของ Liverpool ไป สามต่อสาม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพราะคิดว่าทีมตนน่าจะได้อะไรที่มากกว่านี้โดยวิลล่าที่กำลังที่มุ่งมั่นจะคว้าอันดับที่สี่เพื่อจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเพิ่งจะไล่ตามตีเสมอ Liverpool ที่โดนนำห่างไป สามต่อหนึ่ง ได้สำเร็จเราสร้างโอกาสได้มากมายและก็ทำประตูไม่ได้เราเสมอและต่อสู้จนจบและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วกองกลางชาวเบลเยียมที่เป็นคนทำประตูตามตีเสมอให้กับวิลล่าได้กล่าวในเกมนี้น่าเสียดายที่เรานั้นไม่สามารถทำประตูได้มากกว่านี้เราเองนั้นรู้สึกว่าเราเองสมควรได้รับอะไรมากกว่านี้ในครึ่งแรกโชคไม่ดีเลยนะแต่เราจะได้ผลเสมอและก็ให้เป็นประโยชน์ที่สุดในครั้งนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่สี่และเราเองนั้นอยากจะรักษามันเอาไว้เราแค่อยากจะขอบคุณแฟนๆคุณสมผัสได้ถึงบรรยากาศที่สโมสรแฟนบอลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งฤดูกาลและก็ไม่แปลกใจเลยที่เราเองนั้นมีทางด้านของสถิติในบ้านที่น่าทึ่งในฤดูกาลนี้ อะไรยังไงบรูดิอาสปีกโคลัมเบียของ Liverpool มีความสุขมากกับการที่เหล่าเดอะคล็อปนะฮะร้องเพลงให้กำลังใจแก่ทางด้านเขาเสมอยามที่จะลงสนาม โดยกันนี้ทางดิอาสมีฤดูกาลที่ดีมากเลยนะกับทางด้านฝั่ง Liverpool แม้ว่าทีมจะไปได้ไกลเพียงแค่อันดับสามในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ก็ตามทีโดยเขาได้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามและก็พิเศษเพราะทุกครั้งที่เราออกไปข้างนอกเพื่อจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อสโมสรเพื่อทำสิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่วินาทีแรกที่มาถึงที่นี่เจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีประจำช่วงเดือนเมษายนของ Liverpool ที่แฟนๆนั้นโหวตให้ผมอยากจะทำผลงานที่ดีเสมอผมอยากจะเป็นหนึ่งในคนที่ดีสุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้และก็พยายามจะให้เกียรติทุกคนได้การได้เห็นแฟนๆร้องเพลงนั้นเพลงที่มอบให้กับเขาเพลงอันไพเราะเพราะพริ้งทั้งทิ้งสิ่งทิ้งสิ่งดีๆไว้กับคุณไว้เก็บเป็นความทรงจำ ผมเองนั้นก็มีความสุขมากเลยนะผมขอขอบคุณมากสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำผมมักจะออกไปที่สนามอย่างมีความสุขอยู่เสมอเพราะผมรู้ว่าผมได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากพวกเขาในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงถึงเวลาแล้วที่ Liverpool จะประกาศอำลาทีมหลังตามตามหลังเจเก้นคล็อปที่ตัดสินใจปิดฉากจากฤดูกาลนี้โดยกันนี้อาเดรียนผู้รักษาประตูมือสามชาวสเปนของ Liverpool ยืนยันแล้วว่าจะอำลาทีมดังฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจบฤดูกาลนี้ตามหลังเจเก้นคล็อปผู้จัดการทีมคนเก่งที่ประกาศอำลาไปก่อนหน้านี้ซึ่งอาเดรียนในวัย สามสิบเจ็ด ปีลงเฝ้าเสาครั้งล่าสุดให้กับหน้าของ Liverpool ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งเอาชนะแมนยูเอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สามต่อหนึ่ง ก่อนตกเป็นตัวสำรองมาโดยตลอดทำให้เขาตัดสินใจว่าจะย้ายปรับไปเล่นให้กับทางด้านของลาลิก้าสเปนหลังหมดสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ อดีตนายทวารเรอัลเบติสและก็เวสต์แฮมที่ย้ายมาที่ Liverpool แบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นเผยเปิดเผยเรื่องนี้กับทางด้านของมู มูโซเดอปอเตสื่อบ้านเกิดบอกว่าผมอยากจะกลับไปที่ลาลิก้าหลังจากที่ สิบเอ็ด ฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกมันคงจะถึงเวลาแล้วผมยังคงจะพร้อมลงแข่งขันผมยังรู้สึกดีๆมากมายแม้จะอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วก็ตามทีผมคิดว่าผมยังเล่นได้ดีอีกนานและก็เป็นเรื่องจริงที่ผมอยากจะกลับลาลิก้าถ้ามีโปรเจกต์ที่ดีและก็น่าสนใจผมเนี่ยยังไม่ได้นั่งคุยกับทาง Liverpool เลยผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะฮะว่าเราอาจจะมีการพูดคุยที่ยังไม่จบนะแต่เป็นเรื่องจริงที่เราจะมองออกไปจนสุดสายตาเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นในลาลิก้าอาเดรียนอยู่กับทาง Liverpool มา ห้า ฤดูกาล ลงเฝ้าเสา ยี่สิบหก นัด เสียไปทั้งหมด สามสิบหก ประตู เก็บได้ เจ็ด คลีนชีต อยู่ในทีมแชมป์ ห้า รายการ ประกอบด้วยพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ แชมป์สโมสรโลก คอมมูนิตี้ชิลด์ และก็คาราบาวคัพ อย่างละหนึ่งสมัยในครั้งนี้ และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ